คืนฟ้าหนาว ของ อำนาจเย็นสบาย เรือสองตอนติดท้ายด้วยเครื่องโรเทค แหกคันเร่งเหินตัวสู่พื้นผิวน้ำพุ่งกระโจนไปข้างหน้าฝ่าระลอกคลื่นอย่างรวดเร็ว ละอองน้ำเล็กๆฟุ้งฝอยถูกลมตีตลบปะทะใบหน้าลำแขนและลำตัวจนเขารู้สึกเย็นชุ่ม ถูกละเพราะเขาต้องการอยู่ในอ้อมอกของลำน้ำแห่งนี้ เขาจึงปรารถนาสัมผัสมันอย่างใกล้ชิด โดยไม่ได้ปิดป้องบังกัน บุญโปรดสูดลมหายใจเข้าปอดลึกกลิ่นอายที่เขาเคยชินทำให้เขาหวนรำลึกถึงอดีตที่ผ่านมา ลำน้ำกว้างใหญ่ผืนนี้แหละที่เขาเคยล่องเรือพายไปโรงเรียนกับพี่ชายเคยหนีเที่ยวเคยแอบกันออกมาตากน้ำค้างโต้ลมหนาวเพื่อล่อปลายามค่ำคืน ในฤดูน้ำหลากจากเหนือสู่ใต้เคยฝ่าสายน้ำไหลเชี่ยวพุ่งกรากพัดเป็นเกลียววนจนแผ่นดินริมคุ้งบางตอนถูกเซาะพังทลายพร้อมกับต้นไม้โค่น พี่ชายของเขาทั้งขู่ทั้งปลอบโยนทั้งล่อหลอกให้กำลังใจไม่ให้เขาต้องหวาดกลัวขณะพายเรือจ้วงจ้ำเมื่อเขาเติบโตและมีโอกาสล่องเรือไปกับพ่อในคืนฤดูฝน บุญโปรดเคยแหงนมองดูผืนฟ้าปั่นป่วน พายุลมกันโชกพักทิวเมฆผ่านดวงจันทร์กลมโต ดูประหนึ่งดวงจันทร์กำลังโผวิ่งเข้าไปหาแล้วก็จมหายไปกับเมฆดำหนาทึบ พ่อหยุดพักกันก่อนนะ ยังกลัวหรือไง บุญโปรดไม่ตอบได้แต่กระเถิบตัวมานั่งใกล้ๆพ่อซึ่งกำลังยืนตระหง่านถือพังงาคัดท้ายเรือเตรียมฝ่าพายุฝน พ่อฟ้าน่ากลัวจังเลย บุญโปรดเหลือบมองฟ้าแลบแผดประกายสว่างวูบวาบหลังก้อนเมฆสลับกับสายฟ้าวิ่งโลดไล่แยกแตกเป็นเส้นเล็กเส้นน้อยเหมือนรากไม้ไชชอน โดยมีฟ้าร้องคำรนคำรามราวกับฟ้าจะแตกร้าว พ่อน้ำเข้าเรือ เออนะรู้แล้ว เรือยนต์ยังระเบิดเสียงลากเรือโยงบรรทุกข้าวเพียบแปร่ฝ่าคลื่นลูกใหญ่เรียงซ้อนดาหน้าเข้ามาปะทะ กระชอกคลื่นเข้ากราบท้ายเรือขณะที่สายฝนโหมกระหน่ำส่งเสียงราวเม็ดกรวดโปรยสาดซัดหลังคา ในยามนั้นบุญโปรดหวาดผวากลัวว่าเรือจะพลิกคว่ำจมหายไปกับสายน้ำ พ่อคงรู้จึงปลอบโยนและพร่ำสอน เอ็งจำไว้ ความลำบากทำให้เป็นคนอดทนถ้าเอ็งทนลำบากได้มากเท่าไหร่เอ็งก็จะอดทนมากขึ้นเท่านั้น บุญโปรดยังจำได้ ความหวาดกลัวของเขาลดลง ไม่ใช่เพราะคำพูดที่มีความหมายแต่เพราะน้ำเสียงท่าทางไม่หวาดหวั่นพรั่นพรึงของพ่อต่างหากที่ทำให้ขวัญของเขาดีขึ้น เรือสองตอนลำนั้นยังกระโจนโดดข้ามแนวคลื่นเล็กๆไปข้างหน้าเหมือนชีวิตเข้าสู่วัยคึกคะนอง บุญโปรดหันหน้าเหลียวมามองพี่ชายคนเดียวของเขานิดนึง รอยยิ้มตอบรับผุดพรายบนใบหน้าเกรียมแดดและกร้านลม บุญโปรยเป็นทั้งพี่ชายที่เขาเคารพรักเป็นทั้งเพื่อนเล่นที่สนิทใกล้ชิด บุญโปรดยิ้มขึ้นมาลอยๆเมื่อนึกถึงภาพเก่าๆในลำน้ำผืนนี้ เขากับพี่ชายเคยแหวกว่ายสู่กลางเวิ้งน้ำเพื่อจับเกาะเรือพวงยาวนับสิบลำถูกลากจูงด้วยเรือโยงกำลังแรงสูง เขาคว้าหูกระต่ายพี่ชายคว้าเส้นเชือก เรือนร่างอันบอบบางของเขาถูกซัดด้วยสายน้ำแต่พี่ชายจอมลวดลายพลิกตัวคร่อมยืนอยู่บนเส้นเชือก มือสองข้างกางออกสองเท้าก้าวเดินไต่เหมือนนักกายกรรม บุญโปรดรู้สึกตื่นตาชื่นชอบ อยากจะทำได้บ้างก็พลิกคว่ำพลิกหงายสำลักน้ำอยู่หลายครั้ง เขาอ่อนแอและแข็งแรงน้อยไป เฮ้ยไอ้โปรดระวัง เขายิ้มเมื่อนึกถึงภาพเจ้าของเรือคว้าท่อนไม้ออกมาจะไล่ตีเขาแต่พี่ชายตาไวตะโกนร้องเตือนลั่น ทั้งตื่นเต้นทั้งเหนื่อยทั้งสนุก บุญโปรดและบุญโปรยปล่อยมือจากเชือกและเรือประคองตัวลอยคอตามน้ำมาเรื่อยๆ เมื่อใกล้ถึงบ้านจึงตีกรรเชียงเข้าหาฝั่งโดยมีพี่ชายแหวกว่ายเป็นเพื่อนอยู่เคียงข้าง ยามฤดูร้อนน้ำลดลงต่ำริมฝั่งโคลนเต็มไปด้วยโคลนเลน เขากับพี่ชายจะแก้ผ้าลุยโคลนไล่กวดจับปลาตีน หมดของเล่นก็โกยดินขว้างใส่กันเผลอพลาดหลบไม่ทันเข้าปากเข้าตาต้องคลานลงไปล้างปากลืมตาในน้ำขุ่นข้น พ่อกลับมาบ้านเห็นลูกชายชักจะสนุกสนานมากเกินไป ใหม่ๆก็เตือนแต่สุดท้ายก็ถูกพ่อลงไม้จนได้ คนโตโดนมากหน่อยคนเล็กโดนน้อยหน่อยทั้งๆที่บ่อยครั้งทีเดียวที่บุญโปรดเป็นคนริชวน อดีตช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานช่างผ่านเลยไปรวดเร็วนัก ผ่านไปโดยไม่มีวันหวนกลับเหลือแต่ความทรงจำที่คอยเฝ้าติดตาม สองตอนลำนี้เป็นของใครกันน่ะ บุญโปรดถามขึ้นเมื่อตอนก่อนจะก้าวลงเรือด้วยความสงสัย มันบอกไม่ถูกว่า คือมันอย่างนี้ จากคำอธิบายของพี่ชายทำให้เขารู้ว่าเรือสองตอนลำนี้เฒ่าแก่เป็นคนให้เงินยืมซื้อโดยมีสัญญากันว่าพี่ชายของเขาจะต้องไม่ออกจากงานไปทำงานที่โรงงาน จะต้องช่วยเหลือเฒ่าแก่เหมือนเดิมหากเฒ่าแก่ต้องการไปธุระติดต่อค้าขาย พี่ชายจะต้องทำหน้าที่รับส่ง และถ้ามีเวลานอกเหนือจากการทำงานพี่ชายของเขาจึงสามารถออกเรือไปหาลำไพ่พิเศษได้ ก็ดี มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกแยะ บุญโปรยหัวเราะพึงพอใจ แปลกนะรู้เฒ่าแก่คิดยังไงอ่ะ บุญโปรดสงสัยก็ไม่รู้อ่ะ รู้แต่ว่าเฒ่าแก่คนนี้เก่งดีกว่าเฒ่าแก่อีกหลายๆคนนะ คำตอบของบุญโปรยแม้จะไม่ให้รายละเอียดแก่บุญโปรดมากนักแต่จากการที่เขาเคยอยู่ใกล้ชิดเฒ่าแก่เคยได้ยินพ่อเล่าถึงเฒ่าแก่คนอื่นๆเคยไปพบเห็นชีวิตของลูกจ้างจับกางตามโรงสี บุญโปรดยอมรับว่าเฒ่าแก่ที่พ่อและพี่ชายของเขาทำงานอยู่ด้วยเป็นคนที่น่านับถือคนหนึ่ง เรือสองตอนลำนั้นถอนคันเร่งตีโค้งเลี้ยวจอดเข้าเทียบท่า อีด่างไอ้เขียวกันโชคเห่าเกลียวกราวแต่พอบุญโปรดตะโกนเรียกชื่อให้เสียง เสียงเห่าก็กลายเป็นเสียงครางอีดอีดอิงอิง หัวเราะอะไรอ่ะ บุญโปรดทักน้องชาย แหมก็ชื่อเรือของพี่อะสิ ระยะหลังๆเมื่อบุญโปรดกลับมาบ้านคำเรียกนำหน้าที่เคยเรียกพี่ชายว่าไอ้ค่อยๆหายไปกลายเป็นพี่เข้ามาแทน ซึ่งก็มีผลทำให้บุญโปรยผู้พี่รู้สึกขัดเขินกับการใช้คำพูดมึงกูข้าเอ็งกับน้องชาย พยายามอยู่หลายหนที่จะเรียกบุญโปรดว่าน้องเพราะเห็นมันเรียนสูงมากขึ้นเกรงว่าเพื่อนๆจากกรุงเทพมาได้ยินแล้วจะอับอาย พยายามแล้วพยายามอีกก็รู้สึกอึดอัดยิ่งกว่า สุดท้ายก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลย อ๋อโปรดประทานพร บุญโปรยทวนชื่อเรือพลางหัวเราะชอบใจ ตอนนั้นข้าจะตั้งชื่อเรือนึกเท่าไรก็นึกไม่ออกพอดีคิดถึงเองขึ้นมาก็เลยชื่อเองมานำหน้าแล้วตามด้วยประทานพรรวมกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นโปรดประทานพรเฮ้ยเองว่าชื่อนี้มันเชยไหมวะ บุญโปรยแสดงอาการกึ่งพอใจกึ่งไม่แน่ใจเมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าน้องชายผู้มาจากกรุงเทพ เยี่ยมเลยพี่ดีกว่าชื่อโปรดประทานเงินเพราะโปรดกลับบ้านมาทีไรไม่เคยประทานเงินให้ใครมีแต่รับประทานเงินตลอด เด็กหนุ่มสองพี่น้องหัวเราะชอบใจ เดินกอดคอพากันหิ้วกระเป๋าเข้าบ้าน คนหนึ่งสูงใหญ่ล่ำสันผิวคล้ำทะมัดทะแมงอีกคนหนึ่งรูปร่างผอมบางผิวซีดกล้องแกล้ง เปรียบเทียบดูแล้วช่างมีความแตกต่างกันยิ่งนักแต่ความแตกต่างก็ไม่ได้ทำให้ความรักถูกแยกห่างออกจากกันแต่อย่างใด โต๊ะกลมต่ออย่างง่ายๆตั้งอยู่กลางบ้าน คนสี่คนนั่งบนเก้าอี้เตี้ยล้อมวงกินข้าวมื้อเย็นอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ตะเกียงกระป๋องดวงเก่าเปลี่ยนไปเป็นตะเกียงปล่องที่ขัดล้างปล่องแก้วจนสะอาดใส ตั้งอยู่ใกล้ๆพ่อแม่และลูกชายทั้งสอง เย็นวันนี้ดูแต่ละคนจะมีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษ เอ็งไปหาหลวงพ่อบ้างหรือเปล่า แม่ถาม เที่ยวที่แล้วไปหานี่กลับมาเที่ยวนี้จะไปกราบหลวงพ่ออีก ทุกคนในบ้านต่างรู้ดีว่าหลวงพ่อเมตตาเกื้อหนุนบุญโปรดมาตลอดตั้งแต่ครั้งเรียนอยู่ชั้นมัธยม จบแล้วไปเรียนต่อกลับมาหาหลวงพ่อครั้งใด หลวงพ่อก็จะมอบปัจจัยไว้ให้ใช้เสมอ ต่อไปเนี้ยเอ็งก็อย่าไปรบกวนท่านอีกเลย ลูกศิษย์คนไหนกลับมาหาเห็นรบกวนท่านทุกคน ไอ้เราตอนนี้ก็พอจะมีเงินใช้บ้างละ ได้โปรยขับเรือหาเงินช่วยอีกทางเบาแรงไปแยะ พ่อเปรย บุญโปรยกำลังเป็นหนุ่มฉกรรจ์ทำงานสารพัดตั้งแต่งานแบกข้าวโกยข้าวคัดท้ายโยงเรืออยู่กับเถ้าแก่ เวลาว่างบุญโปรยก็ควบสองตอนชื่อเจ้าโปรดประทานพร รอรับเหมาผู้โดยสารวิ่งควบไปตามลุ่มน้ำ และสถานที่ที่บุญโปรยไปประจำก็คือบ้านเจ้าพ่อคนทรง ซึ่งนับวันคนจากต่างจังหวัดเดินทางมาหากันหนาแน่นขึ้น สำหรับกลางผู้พ่อแม้จะย่างเข้าวัย 45 และความแข็งแรงจะลดน้อยลงไป แต่กลางก็ยังทำงานหนักเหมือนเดิมโดยไม่ยอมฟังคำทัดทานจากลูกชายทั้งสอง มีแต่แม่เท่านั้นที่ลดงานหนักลงไปบ้างเหลือแต่งานที่สร้างความเมื่อยขบ นั่งยองคุดคู้เย็บตับจากถางหญ้าดายหญ้าตามเรือกตามสวน ข้าก็ไม่รู้ว่าเรียนเอาปริญญาเนี่ยมันลำบากไหม อีกนานไหม ข้าอยากเห็นเองมีรูปกำลังรับปริญญากับในหลวงติดที่บ้านกับเขามั่ง ข้าไปเห็นรูปลูกผู้ใหญ่เมียนรับปริญญาแล้วมันก็น่าปลื้มใจ แต่อีกใจหนึ่งก็อยากให้เองออกมาทำงานทำการ สงสารให้โปรยมัน เองทำให้มันเหน็ดเหนื่อยเพิ่มขึ้นมาอีกหลายเท่า พ่อพูดเหมือนมีความต้องการสิ่งหนึ่งแต่ก็ปฏิเสธอีกสิ่งหนึ่งที่พ่อปรารถนา โปรดเอ็งเล่นอย่างไอ้ที่พ่อว่ามันอีกกี่ปีวะ บุญโปรยถามขึ้นมาบ้าง4 ปี บุญโปรดตอบโดยไม่กล้าจะเรียกร้องเอาอะไรอีกแล้ว เขาสัญญาว่าหากเขาจบ2 ปีเขาจะออกมาช่วยทำงานหาเงินแต่2 ปีที่เขาเรียนได้เพิ่มความกระหายใคร่เรียนต่อให้สูงขึ้นไปอีก กรุงเทพไม่ใช่บ้านที่เขาอยู่ จบครูเพียง2 ปีก็ได้รับการยอมรับหน้าถือตา แต่กรุงเทพได้ยั่วยุให้เขาทะเยอทะยาน ไม่มีความหมายเลยสำหรับการเรียนเพียงแค่นี้ ความเป็นคนนั้นเท่ากันแต่ก็ไม่เท่ากัน และระดับการศึกษาก็ได้แบ่งคนออกเป็นชั้นๆ นี่ไม่ต้องไปพูดถึงสำลีเพื่อนผู้เรียนสายอาชีวะ สำลีผู้ถูกเหยียบย่ำจนติดธรณีว่าเป็นไอ้พวกเด็กกะเลวราช ไอ้เด็กเหลือขอที่ไปไหนไม่ได้ไอ้เด็กที่มีกำลังแต่ไม่มีสมอง เรียนจบออกมาแล้วถ้าไม่ตกงานก็ต้องเป็นลูกมือลูกตีนเขา บุญโปรดเองคัดค้านความคิดนี้อยู่ในใจ อยากจะพิสูจน์ความเป็นคนที่มีคุณค่าโดยไม่จำเป็นต้องเรียนสูง แต่อีกใจหนึ่งก็ยอมรับว่าเขายังไม่เข้มแข็งพอที่จะยืนพิสูจน์ในจุดที่เขาอยากท้าทาย และที่สำคัญเขายังรู้สึกว่าเขาอ่อนแอเกินกว่าจะต้องเผชิญกับความเหินห่างของเดือนแพรว ในโลกของความเป็นจริง บ้าชะมัดเดือนแพรวไม่เคยบอกรักเขาสักครั้งแม้แต่คำว่าชอบหรือสนใจ แต่เขากลับสร้างความหวังสร้างภาพลวงตาอันงดงามขึ้นมาเอง และภาพนั้นก็หลอนให้เขาต้องพันธนาการกับความคิดฝัน คืนฟ้าหนาว ของอำนาจเย็นสบาย โปรด พี่ชายกระทุ้งเตือนให้กินข้าวต่อ ฮะ ตาลอยฉันนะเองถ้าจะคิดถึงแฟน บุญโปรยกระเซ้าตามที่ตัวเขาเคยเป็นมาแล้ว บุญโปรดก็เพิ่งตื่นจากความคิดเตลิดเปิดเปิง คำพูดที่ว่าคิดถึงแฟนมันไม่น่าจะถูกต้อง พูดที่ถูกต้องมันน่าจะคิดถึงเขาซะละมากกว่า4 ปี พ่อพูดทวนคำช้าๆโดยไม่พูดอะไรต่อ เฮ้ยถามจริงเหอะเอ็งอยากเรียนต่ออีกเปล่าวะตอบให้ตรงกับหัวใจเอ็งเลยนะ บุญโปรยพี่ชายยื่นหน้าเข้ามาถามจนชิด โปรดพยักหน้าน้อยๆไม่กล้าสู้ตาพี่ชาย ว่าแล้วเชียวเอ็งมันต้องอยากเรียนเพราะเอ็งมันเป็นของเอ็งอย่างนี้มาตลอดนี่หว่าจบป.4 อยากเรียนต่อป.5 จบมศ.3 เฮ้ย อะไรนะเอ็งอยากเรียนต่ออะไรนะไอชื่อย่อๆของเอ็งอะไอ้นั่นน่ะอีก2 ปีพอจบตอนนี้แล้วก็อยากเรียนต่ออีก4 ปีเฮ้ยถามต่อหน่อยวะ สมมุติว่าถ้าพ่อกับแม่แล้วก็ข้าเนี่ยช่วยเองสุดฤทธิ์เพื่อเองเรียนจบ4 ปีถึงวันนั้นอ่ะเองจะขอเรียนต่ออีกเปล่าวะ โปรยพี่ชายพูดเชิงหยอกเชิงเย้า แม้พี่ ถ้าฉันได้เรียนต่อก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะพยายามหางานทำไปด้วยจะไม่รบกวนสร้างความลำบากให้พี่โปรยให้พ่อให้แม่เหมือนก่อนนะ น้ำเสียงออดอ้อนกับแววตาวิงวอนอย่างนี้ทุกคนเคยเห็นจนเคยชินมาตั้งแต่มันยังตัวน้อย ไอ้น้องชายคนเดียวของเขานี่มันชั้นเชิงสูงนักโดยเฉพาะในเรื่องการขอความเห็นใจบุญโปรยคิด พ่อฉันก็อยากจะมีน้องได้ปริญญาเขาเหมือนกันน่ะ ไอ้โปรดเอ็งคอยดูนะโปรดประทานพรลำนี้จะรับเองแล้วก็พาเองไปส่งจนถึงฝั่งปริญญา น้ำเสียงและแววตาที่มองมายังบุญโปรดบุญโปรดรู้ดีว่า แววตาอย่างนี้เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก เขารู้สึกซาบซึ้งใจพี่ชายหันรีหันขวางไม่รู้จะหาอะไรตอบแทนเห็นแต่มือที่ยังว่างเปล่าจึงยกขึ้นไหว้และกล่าวขอบคุณด้วยแววตา จำไว้ได้โปรด การเรียนช่วงนี้พี่ชายคนเดียวของเองเป็นกำลังที่สำคัญ ตั้งใจสอบและตั้งใจเรียนให้เต็มที่ ในช่วงเวลาที่บุญโปรดยังไม่ได้กลับเข้ากรุงเทพเขามีโอกาสออกไปกับเรือช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของพ่อและพี่ชายบ่อยครั้ง แม้ในแต่ละครั้งเขาจะช่วยอะไรได้ไม่มากนัก ไม่สามารถเผชิญกับงานที่หนักหน่วงได้เท่าพี่ชาย พ่อและพี่ชายก็ไม่ได้ตำหนิติเตียนหรือแสดงอาการไม่พอใจ โดยเฉพาะพ่อ พ่อผู้ไม่เคยหวังในสิ่งนั้น แต่พ่อหวังว่าการทำงานจะช่วยให้บุญโปรดจดจำไม่หลงลืมทุกคนที่หาเงินส่งเขาร่ำเรียน มีสติยับยั้งในการจับจ่ายใช้สอย บุญโปรดเองก็เข้าใจความคิดของพ่อดี ทั้งๆที่มีอยู่หลายครั้งระหว่างความเข้าใจกับความปรารถนาขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา บุญโปรดเข้าใจถึงเงินทองที่ทางบ้านส่งให้เขาเรียนนั้นไม่ได้หล่นมาเองจากฟากฟ้าหรืองอกขึ้นมาได้เองเพียงการเพาะพืชพันธุ์เมล็ดสตางค์ บุญโปรดรู้ว่าการใช้จ่ายอย่างไรเป็นการใช้ตามฐานะ การใช้จ่ายอย่างไรเป็นการใช้จ่ายเกินฐานะของเขา แต่ทั้งๆที่บุญโปรดรู้และทั้งๆที่บุญโปรดเข้าใจความปรารถนาที่เกินเลยไปจากนั้นก็ยังมีอยู่ เขาปรารถนาอยากเป็นเจ้าของหนังสือออกใหม่ๆตามแผงหนังสือ ไม่ใช่เฉพาะเพียงตำราเรียนที่อาจารย์แนะนำหรือสั่งให้ซื้อ เขาปรารถนาจะมีเสื้อผ้าที่ทันสมัยไม่ใช่ชุดเดียวกันที่ใส่ทั้งไปศึกษาเล่าเรียนและใส่ไปเที่ยวพักผ่อนบ้านเพื่อนๆเขาปรารถนาจะเดินทางท่องเที่ยวไปตามภูมิภาคต่างๆไม่ใช่เดินทางเพียงแค่จากห้องเช่าสู่สถาบันจากสถาบันสู่ห้องเช่า เขาปรารถนาที่จะซื้อของขวัญที่น่ารักให้กับเพื่อนสนิทไม่ใช่เพียงซื้อสบู่ยาสีฟันไว้ใช้กับตัวเอง เขาปรารถนาและเขาก็ได้แต่นั่งมองภาพวาดในความฝันทว่ามือของเขามิอาจสัมผัสถึง ไอ้ปลอด ฮะ จะร้องกับกูหน่อยสิว่า เรื่องอะไรอะ เรื่องกูจบแล้วเลย สำลีพูดพร้อมสะบัดกางเกงยีนทรงเดฟตัวเก่งดังพับพับก่อนจะจัดการใส่ต่อไปเป็นอาทิตย์ที่สอง บุญโปรดยอมรับว่าในส่วนลึกเขารู้สึกดีใจกับความสำเร็จของเพื่อนรัก เขารู้สึกดีใจที่เพื่อนเอาตัวรอดเรียนต่อมาได้จนถึงระดับอนุปริญญาโดยไม่พิการไม่ถูกจับหรือเสียชีวิต ตลอดเวลาแห่งการเรียนบนถนนสายอาชีวะของเพื่อน มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้บุญโปรดรู้สึกเหมือนกับว่า สำลีเดินอยู่บนถนนสายมรณะ แต่ละช่วงแต่ละก้าวของเพื่อนเต็มไปด้วยอันตรายจากกองทัพศัตรูต่างสถาบันที่ต้องการขยายอาณาเขตยึดครองทั้งๆที่ต่างล้วนมีชีวิตอยู่ในประเทศเดียวกัน หลายครั้งเขาเห็นสำลีก้าวเดินออกจากบ้านราวกับจะออกไปรบทัพจับศึก เพื่อนเขามีเพียงสมุดเล่มเก่าๆปกช้ำๆภายในสมุดจดเนื้อหาวิชาขาดๆพร่องๆรวมไว้หลายวิชา พับเสียบกระเป๋ากางเกงด้านหลังเพียงเล่มสองเล่ม แต่หัวใจของเขาสิเหน็บอาวุธแห่งความอาฆาตเคืองแค้นติดตัวไปเต็มอัตรา เอลี่ในเป้ของมึงมีอะไรอ่ะ ของ สำลีหมายถึงอาวุธ วันนี้พวกกูจะยกไปถล่มพวกมัน สำลีประคองถืออย่างระมัดระวัง ถล่มเรื่องอะไรอ่ะ เมื่อวานวันครูเว้ยพวกเพื่อนกูไปสีเด็กมันถูกพวกมันไล่ถล่มเกือบเละ สำลีจากไปโดยที่บุญโปรดไม่รู้ว่าเย็นวันนี้ก็จะได้พบหน้าเพื่อนอีกหรือไม่ หรือถ้าพบเขาจะพบกับอาการกระหืดกระหอบพร้อมกับร่างกายที่บาดเจ็บหรือเปล่า เขาเคยเตือนเคยแสดงความเห็นคัดค้านฉันเพื่อน สำลียอมจำนนในเหตุผล แต่เมื่อสำลีอยู่ท่ามกลางหมู่เพื่อนเหตุผลของเขาก็ถูกปลดออกไปด้วยมือของสำลีและมือของเพื่อนอีกหลายคนที่ยื่นเข้ามาช่วยเหลือ น่าไอ้โปรดฉะเล่ากับกูหน่อยกูกับมึงและมึงกับกูสองคนเท่านั้น สำลียกหัวนิ้วโป้งขยับชี้ไปยังเพื่อนแล้วหมุนกลับชี้มายังตัวเองประกอบคำพูด คิดอะไรนักหนาวะหนังสืออ่ะกูเห็นมึงอ่านยังก็จะเอาเป็นเอาตายว่างๆแล้วมั่งเหรอวะ เปลี่ยนจะกินเหล้าไปกินข้าวแทนไม่ได้เหรอแม่มึงนะมึง สำลีเกาหัวแกรกแกรกก็ของมาแดกแทนกันได้ซะเมื่อไหร่อ่ะ แดกเบียร์แทนเหล้าแดกข้าวแทนก๋วยเตี๋ยวมันค่อยไปกันได้หน่อยแต่แดกข้าวแทนเหล้ากูว่ามันคนละงานนะ กูไม่ค่อยมีตังค์ตังค์กูมีกูกินไม่ได้ไอ้ปลอดมึงเชื่อกูเหอะของพวกนี้มันฝึกกันง่ายไม่มีอะไรง่ายแต่กับการฝึกทำชั่วเว้ย สำลีหัวเราะชอบใจกับสิ่งที่เขาเองก็รู้อยู่ แต่ว่ากูก็ไม่เคยทำความชั่วมากกว่านี้นะเว้ยแล้วกูทำความดีพร้อมกันไป เฮ้ยมึงไม่ต้องทำหน้างงเว้ยกูจะบอกให้ถ้าชั่วกว่านี้ก็หมายความว่ากูแดกแล้วกูดาบแต่ตราบใดที่แดกแล้วจ่ายก็แสดงว่ายังทำความดีไว้มากโขอยู่เว้ยไปนะไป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 ไหนๆกูก็จบแล้วอีกไม่กี่วันมึงกับกูก็จะต้องแยกทางจากกันแล้วนะเว้ย ด้วยความรู้สึกแห่งความเป็นเพื่อนด้วยลักษณะรบเร้าชักชวนของเพื่อนอย่างปรารถนาต้องการและด้วยเหตุผลที่อาจจะต้องจากกันในเวลาอีกไม่ช้า บุญโปรดกับสำลีจึงเดินทางพากันไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งร้านอาหารแห่งนั้นแม้จะไม่ใหญ่โตนักแต่ก็หนาแน่นไปด้วยนักดื่มหลายวัย บุญโปรด ใช่ว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกของการดื่มเหล้า เวลาที่ผ่านมาเขาเคยสัมผัสกับมัน เขาเคยไปกับกลุ่มเพื่อนๆที่มีสีทองเป็นตัวนำ เขาเคยรับหน้าที่ประคองเพื่อนพากลับส่งถึงบ้าน เขาเคยตกที่นั่งจำยอมต้องเช็ดอ้วกให้เพื่อนเมื่อครั้งที่เคยแห่กันมานอนในห้องเช่าที่เขาพักอยู่ แต่บุญโปรดไม่เคยสูญเสียการควบคุมตัวเองถึงขนาดนั้น เขากินเหล้าได้บ้าง กินอย่างพอเป็นพิธีมากกว่าที่จะกินอย่างหิวกระหายหรือต้องการใช้เหล้าฉลองความสุขหรือละลายความทุกข์ให้หายไปจากความทรงจำ
ไอ้ปลอด กูว่ารัฐบาลนี่มีบุญคุณชิบหาย
สำลีคุยมาหลายเรื่องแต่ไม่เคยจบสักเรื่องหนึ่งแล้วเรื่องใหม่ๆก็ถูกยกขึ้นมาคุยต่อ มีบุญคุณยังไงอะ
อ้าวมึงแกล้งโง่อีกอะขนาดกูดำอย่างนี้กูยังรู้เลย
ทำไมอะมันทำไมต้องเกี่ยวกับเรื่องที่มึงดำด้วย
เออไม่เกี่ยวกูเกี่ยวผิด
สำลีหัวเราะจนเห็นฟันที่ไม่ขาวเหมือนเก่าก่อนเพราะคราบนิโคตินจับหนา
คืองี้มึงคิดดูรัฐบาลขายเหล้าขายแล้วได้อะไรก็ได้ค่าภาษีอากรจากพวกขี้เหล้าจากโรงงาน ยิ่งขี้เหล้ามีมากเท่าไหร่อะไรจะเกิดขึ้นก็ยิ่งรวยมากแค่นั้นใช่ไหมแล้วอะไรจะตามมารัฐบาลก็เอาเงินไปพัฒนาประเทศ อะไรตามมาอีกอย่างน้อยคนโรงงานเหล้าโรงงานทำขวดก็ไม่ตกงานแถมรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆช่วยคนมีงานทำยังไม่หมดเอาไว้ไปอีกตานี้พอคนแม่งกินเหล้าเดี๋ยวแม่งก็มีตีกันข้าวของพังชิบหายวายวอดหมดไอ้เจ้าของร้านก็ต้องจ้างคนมาสร้างใหม่คนก็มีงานทำอีกเฮ้ยยังเว้ยยังไม่หมด
สำลียกมือห้ามเมื่อเห็นบุญโปรดจะพูดขึ้นบ้าง
มึงคิดดูตำรวจก็มีงานทำได้ค่าปรับช่วยรัฐบาลอีกนะทีนี้พอมันชักติดเหล้ากันมากๆลงดำลงแดงลงหาลงเหวมันก็ต้องเกิดใช่ไหม หมอสิหมอร้อนถึงหมอถึงโรงพยาบาลผลิตหมอมาแล้วก็ไม่สูญเปล่าเว้ยมีงานทำคุ้มค่าจ้างมีรายได้จากคนป่วยคนไข้โอ้ยโรงงานผลิตยารักษาก็ต้องผลิตกันต่อไป <laughs> มีงานทำเว้ยยังเว้ยยังมีอีกสมมติหมอรักษาไม่หายมันก็ตายอะไรจะเกิดขึ้นอีกอะ โลงสิวะย่อมขายดีโลงทำด้วยอะไรรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวกูเฉลยต่อ
สำลีกระดกแก้วเทเหล้าลงคอ หลับตาวางแก้วได้ ไข่เยี่ยวม้าสีเดียวกับสีผิวของสำลีถูกคีบใส่ปากตามด้วยขิงสดสีชมพูแก้คาว
ลองทำด้วยล่ะ ทำด้วยไม้ ไม้มาจากไหนก็มาจากป่าสิวะ แต่ต้นไม้มันย่อมไม่ขึ้นเองเป็นแผ่นๆ มันไม่ใส่ตัวเองเรียบร้อยแล้วกลายเป็นโลงสำเร็จรูปใช่ไหมมันก็ต้องมีคนตัด มีรถขน มีคนเลื่อย มีคนจ่อโลงสารพัด เห็นไหมมีงานทำโอ้ยอีกเยอะ สุดท้ายนะมึง อย่างน้อยพอคนไปงานศพพระก็ได้โอกาสสั่งสอนเทศนาธรรม เห็นไหมเนี่ยนะกูถึงว่ารัฐบาลมีกลอุบายฉลาดล้ำลึกนัก สามารถทำให้คนมีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมนะเว้ย นับว่าเป็นการจรรโลงศาสนาอย่างหนึ่งจริงอย่างที่กูว่าไหมวะ
สำลีฝอยจนน้ำลายจับฟองที่มุมปาก บุญโปรดไม่ว่าอะไร เขารู้ใจเพื่อนคนนี้ดี หากเพื่อนอยากสนุกแล้วเขามักจะฟังมันพ่นมากกว่าจะขัดคอ
เฮ้ยโปรด มึงจำเมียแต๋วได้ป่าวะ
สำลีเปลี่ยนเรื่องอีกละ คนไหนวะ
ก็อย่างคนที่ขาวๆพอๆกับกูไง ตอนนั้นมาที่บ้านมึงยังออกไปซื้อน้ำกรวดให้กินจำไม่ได้ไง
สำลีพ่นควันบุหรี่เป็นวงๆก่อนจะเป่าลมพ่นควันทำลายวงควันกระจุยกระเจิง อ๋อได้ ทำไมเหรอ บุญโปรดจิบเหล้าบางๆสองอึก
เป็นแฟนกูแล้วเสือกไปเป็นเมียคนอื่น
สำลีทำตีหน้าเศร้าแต่บุญโปรดดูเท่าไหร่ก็ยังเห็นความทะเล้นแฝงอยู่ อ้าวก็เห็นท่าทางเขารักมึงออก
ใช่ มันรักกู แต่เออมันรักกูน้อยกว่าไอ้งั่งนั่น เออ หรือว่าไปเป็นโชคของลูกกูได้วะ
สำลีหัวเราะ
มึงคิดดูดิสมมติถ้ากูเกิดแต่งงานกับอีแต๋ว กูก็ดำ อีแต๋วก็ดำ ลูกกูไม่ว่าจะเหมือนกูหรือเหมือนอีแต๋วมันก็คงหนีดำไปไม่พ้น เกิดซวยหนักเอาสองดำมารวมเข้าไปอีก ลูกกูมีดำชิบหายวะ
ไม่มีความโศกเศร้าอยู่นานเกินไปสำหรับสำลี สำลียังมีเรื่องคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้ไม่รู้จักจบ บุญโปรดก็เปิดโอกาสให้เพื่อนได้สนุกเต็มที่จนเหล้าหมดไป2แบน